สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาทำสิ่งที่ จะเรียกว่าไงดีอะเหมือนไม่เคยทำมาก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เอฟก็จะทำแบบ What's Fit อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ย ไม่เคยทำ What's in my bag เลย เออ เคยไหมเหมือนเคยคลิปแรกๆ แต่เรียกว่าเป็น What's in my bag ได้ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ งั้นวันนี้จะมาทำอีกรอบนึง <laughs> พูดง่ายๆ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะ ก็ฝากดูคลิปนี้ด้วยแล้วกัน ก็คือ จะมาให้ดูว่าในหนึ่งวันในเขาเรียกว่าในกระเป๋าใบหนึ่งของ F เนี่ย F พกอะไรไว้บ้าง และทำไมถึงต้องพก เพราะบางอย่าง F รู้สึกว่าแบบไร้สาระไม่รู้จะพกทำไมเหมือนกันเนาะก็วันนี้นะคะก็ F ใช้เป็นตัว Hermes Picotin นะ ในหนังเคลมองนะ Go Hardware นี่ที่ F ซื้อมาแล้วก็แบบเป็นจุดเริ่มต้นของช่องนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องหนักมากเอาจริง น้องหนักมากแล้วก็อ๋อจะบอกอีกนิดนึงว่า ถ้าใครติดตามตัว Picotin ตัวนี้อยู่อะค่ะ ก็เอฟเคยพูดว่าเอฟอาจจะไม่ซื้อ organizer มาใส่แล้วใช่ไหม ทีนี้ตอนนี้กำลังสั่ง Samorga organizer มานะคะ เป็นอันสุดท้ายที่คิดว่าจะเอามาลองนะ ซึ่งตอนนี้แบบกำลังแบบถูกขนส่งมาจากเกาหลี <laughs> เกาหลีไม่ใช่เกาหลี ถูกขนส่งมาจากเกาหลีอยู่ค่ะ ก็ถ้าเกิดได้มาก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวนะว่าใช้เป็น Samorga จะ work ไหมนะ เพราะว่า คือตอนแรกอะไม่ได้คิดจะซื้อหรอกเออแต่ว่าแบบอยากลองเห็นเขาบอกว่าเป็นรุ่นใหม่แบบบางอะไรเงี้ยเออนะก็ติดตามนะคะไว้เดี๋ยวถ้าเกิดได้ของเมื่อไหร่จะมารีวิวให้ดูนะนี่ทีนี้วันนี้เอฟใช้ตัวนี้ ซึ่งแบบตอนนี้หนักมากเลยเอาจริงแบบของเยอะมากอืม มาเริ่มจาก ยังไงดีนะเราจะวางกันยังไงดีนะ อยากให้เห็นกระเป๋าด้วยอ่ะ ขอจัดแบบ อ่า นี่ ถ้าวางอย่างนี้น่าจะเห็นเนาะเออเห็นอยู่เห็นอยู่โอเคคืออยากให้เห็นกระเป๋าด้วยอ่ะจะได้แบบรู้สึกแบบมีอะไร <laughs> นิดนึงนะคะไม่ใช่แบบหยิบของขึ้นมาเฉยๆนะอ่ะทีนี้มาเริ่มจากของชิ้นแรกค่ะทุกคน ก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมแบตสำรองอันเป้งของ F นะ อ่ะก็อย่างที่ F เคยเล่าให้ฟังอ่ะว่า มันเป็นแบตสำรองที่แบบเป็น fast charge อ่ะเพราะว่า F ใช้โทรศัพท์ ซัมซุงรุ่นเหมือนแบบรุ่นหลังๆอ่ะที่มันจะแบบตัวปกติชาร์จไม่ขึ้น <laughs> เออนี่คือเสียบแบบชาร์จกับรถแล้วไม่ขึ้นแล้วนะ <laughs> ก็เลยต้องใช้เป็นตัวนี้ค่ะทุกคนเพื่อที่จะแบบสามารถชาร์จน้องได้นะเออนะคะก็เป็นชิ้นแรกในกระเป๋าที่เอฟพกไว้นะคะก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควร นะ ทีนี้ชิ้นที่สองที่เป็นชิ้นใหญ่ หยิบออกมาก็เป็นโอ้ยมีความ หัวพันกันนิดหน่อย อ่ะเป็นอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะก็ นี่อะแดปเตอร์ MacBook ก็แหละก็มีน้อง ฟูชิกิดานิ คือเป็นคนบ้าโปเกมอนน่ะเออนอกจากพวกโดเรมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ชอบบ้าโปเกมอนด้วยอย่างที่เห็นแบบตุ๊กตาด้านหลังเยอะแยะมากมายนะคะ คือจะถามอยู่ว่าช่วงนี้เอฟซื้อตุ๊กตาเยอะใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติเอฟทำแบบ unboxing ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบฉีกไปอีกแนวนึงแบบเป็นแบบ unboxing ตุ๊กตาเล่าเรื่องราวตุ๊กตาอย่างเงี้ยจะมีคนสนใจหรือเปล่า ขอซาวเสียงก่อนแล้วกันนะ <laughs> ถ้าเกิดมีคนสนใจก็เออจะมาทำให้ดูนะ จะได้แบบมีอะไรแปลกใหม่บ้างนะคะ ก็เป็นอะแดปเตอร์ MacBook ปกตินี่แหละทุกคน แล้วก็ ให้ดูอันนี้งานฝีมือ ก็คือเป็นแบบที่แบบกันสายมันหักอะไม่รู้มันช่วยได้จริงหรือเปล่า แต่ก็ทำมาตลอดเลยนะ นี่ชิ้นที่สองนะคะ คือสำหรับพี่โคตินอะมัน มันใส่ของได้เยอะใช่ไหม ก็เลยใส่อะแดปเตอร์ไปด้วย ปกติก็จะถือแยกนะ อ่าทีนี้ชิ้นต่อไปก็คือ Chanel O Coin Purse นะคะ อ่า อันนี้มีแบบหลากหลายอย่างให้ดูด้านใน นี่ อันนี้เป็นอันที่เอฟเคยเล่าให้ฟังว่าเอฟซื้อมาใช้แทนตัว mini pochette นะ เพราะว่าตัว mini pochette เอฟขายไปแล้ว แล้วก็ซื้อตัวนี้มาแทนน้องนะคะ ก็ ฟังก์ชันการใช้งานคือใช้ได้แบบเหมือนกันน่ะ เออ เอาจริงนะ ใช้แบบได้คล้ายๆกันเลยอย่างเดียวที่เอฟใส่ไปในตัวนี้ไม่ได้ ก็คือตัวพวกแบบกระดาษซับมันน่ะ เพราะว่า น้องมีความกลมไง น้องก็เลยแบบใส่ไม่ได้นะ ก็เป็นอย่างเดียวใน mini pochette ที่เอฟไม่สามารถใส่ไปในนี้ได้นะคะอ่ะทีนี้กระดาษซับมันเลยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็หยิบขึ้นมาแล้วหลังๆแบบหน้าเมือกอ่ะ เออ อาจจะเป็นเพราะเราแบบใส่หน้ากากกันเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แบบก่อนหน้านี้เอฟเป็นคนหน้าไม่มันแล้วอ่ะ แล้วพอแบบหลังๆเนี่ยเอฟรู้สึกว่าแบบหน้าเมือกอ่ะ เออ ก็เลยแบบต้องซื้อมาใช้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันด้านในว่าเอฟพกอะไรบ้าง หนึ่งคือ ยู เอส บี งาน อืม งานคือชีวิต งานคือ ทุกอย่าง <laughs> สองคือ headphone นะ ยังเป็นแบบเขาเรียกไง หูฟังที่แบบ ต้องใช้กับการประชุมซูม เออ คือ เอาจริงอันเนี้ยถ้าเกิดแบบไม่ได้ไม่ได้ประชุมซูมอ่ะ ก็คือไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้มี AirPods ใช่ไหม ก็แบบเป็นหน้าที่เดียวของน้องที่ยังอยู่นะ ก็คือการใช้ประชุมซูมจ้ะ อย่างที่สามก็เป็นนี่ลิปสติกแม็ก อ่า อันนี้เป็นสี Sunny So นะคะ น่าจะไม่เห็นนะ เออ เป็น Sunny So สีประมาณนี้ นี่ อ่า สีมีความแบบเกาหลีเกาหลี น่ารัก นมนมอย่างเงี้ย คือเอฟชอบสีประมาณนี้มากเลยนะ ก็เลยแบบ Sunny So เนี่ยใช้มาเป็นแท่งที่แบบ แท่งที่สาม แท่งที่สี่แล้วมั้ง เออ นะ แล้วก็ มีน้ำตาเทียมญี่ปุ่น อ่า จะใช้เป็นแบบไม่เย็นนะคะทุกคน เพราะว่าเคยลองใช้แบบเย็นแล้วรู้สึกแบบมันจะสบายหรือมันจะแสบตาดีก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยมันใช้เป็นแบบไม่เย็นเน้นความชุ่มชื่นมากกว่านะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปญี่ปุ่นใช่ไหม ก็ถ้าเมื่อก่อนไปเวลาไปญี่ปุ่นทีก็จะไปกวาดมา เพราะเอฟใช้ประจำ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็แบบสั่งใน Shopee ในอะไรอย่างเงี้ย ก็มีขายอยู่นะ อืม แล้วก็อันนี้กิ๊บติดผมน้องคิตตี้ คิตตี้ซาริโอ อ่า กุญแจ กุญแจคอนโดนะ แล้วก็มี แอร์ เอ็กซ์ คือเคยเป็นโรคกระเพาะอ่ะ แล้วแบบเป็นคนที่แบบถ้ากินพวกน้ำอัดลมอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะมีแก๊สในกระเพาะก็ต้องพกไว้นะ กันตาย นะคะ แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยเวลารองเท้ากัด นี่ ปัตตยา เป็นคนรองเท้ากัดบ่อยมาก มีวันหนึ่งอ่ะ ไม่ได้พกน้องอันนี้ไปในกระเป๋าแล้วแบบรองเท้ากัดอ่ะ เออ เดินกระเพกไปวัดสัน ไปหาซื้อพัตตยานะ ลำบากชีวิตไปอีก อ่า แล้วก็ เงินมูเตลู ยังอยู่นะ ไม่ได้เอาไปไหนเลยจริงๆ อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ นอกนั้นก็เป็นแบบพวกแบบเข็มกลัดอ่ะ เออ เป็นคนพกเข็มกลัด เผื่อแบบ ฉุกเฉินอะไรเงี้ย อ่ะ นี่ เข็มกลัด อ่ะ มีความร่วง นะ อ่ะ วางไว้ แล้วก็นอกนั้นก็ เป็นยางรัดผม เดี๋ยวมันจะร่วงอีกไหม ยางรัดผมสีสี อ่า นะคะ หมดแล้วสำหรับน้องตัวนี้ด้านในนะคะ ยังไม่ได้แบบที่เอฟเคยบอกทุกคนไว้ว่าจะมาทำ wear and tear ของตัวนี้ใช่ไหม คือบอกตรงๆว่าน้องไม่มี wear and tear ก็เลยไม่ได้ทำ <laughs> ไม่รู้จะรีวิวอะไรกับน้องตัวนี้คือ น้องแบบ อุ้ยทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าหุ่นยนต์กวาดบ้าน <laughs> น้องแบบมีความถึกทนน่ะ เออ งงมากเลยอ่ะ แบบ น้องไม่มีแบบ wear and tear ใดๆนะ ก็เลยยังไม่ได้แบบเอามารีวิวนะทุกคน โอ้ นะ อ่ะ ชิ้นต่อไป นี่ Hermes Silk Wallet ค่ะ คือจะบอกว่าอันเนี้ยมี มีเรื่องอยากจะพูดอยู่เหมือนกัน คือเอฟได้เป็น card holder ของหลุยมาใช่ไหมคะ ที่เอฟรีวิวในช่องเอฟแล้วหลังๆเอฟก็ใช้อันนั้นเยอะมาก เพราะว่าอันนั้นมันแบบสะดวกมันอะไรอย่างเงี้ย คือสุดท้ายกลายเป็นว่าน้อง Silk In อ่ะไม่ค่อยได้รับการแบบเหลียวแลเท่าไหร่ นี่ก็แบบพยายามเอามาใช้นะ เพราะรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวน้องจะ มีความ ถูกทิ้ง ถูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยเอาน้องมาใช้นะคะ นี่ใส่เงินใส่บัตรนะ ก็มีเงินไม่ค่อยเยอะ ห้าร้อยกว่าบาท เออ <laughs> ตามสไตล์นะคะ ก็คือถามว่ายังชอบไหม ยังชอบน้องอยู่นะ เพียงแต่ว่าเวลาหลังๆเอฟเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยอ่ะ อืม แล้วก็แบบซื้อกระเป๋าใบเล็กค่อนข้างเยอะนะ ช่วงนี้ก็จะมีแบบพวก Wallet on Chain มีไอ อะไรอะกระเป๋าคาดอกของตัว Gucci Doraemon ใช่ไหม ซึ่งมันใช้อันเนี้ย ใส่ไม่ได้ มันแน่น ก็เลยแบบ เปลี่ยนไปใช้ card holder แล้วก็เลยไม่ค่อยได้เปลี่ยนกลับมาเท่าไหร่นะ นี่แบบเพิ่งเปลี่ยนกลับมาได้ประมาณ week หนึ่งเองมั้ง เออ น่ารักนะคะ ใจหนึ่งก็คิดจะขายนะ แต่อีกใจหนึ่งก็แบบ สีมันน่ารักอ่ะ เออ สี Rose Jaipur ทุกคน สีมันน่ารักมากเลย ก็เลยแบบ อยากเก็บไว้เผื่อแบบวันหนึ่งเราได้มีแบบ Kelly Birkin เผื่อ <laughs> ไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะก็จะได้มีไว้เข้าเซตกันเออก็เลยแบบยังไม่ขายดีกว่าเก็บไว้ก่อน <laughs> นะคะอีกชิ้นหนึ่งจาก Hermes เอาล่วงอ่ะอีกชิ้นหนึ่งจาก Hermes ที่ใช้ประจำประจำประจำไม่รู้จะประจำยังไงได้อีก ก็คือ Harvey Card Holder ค่ะทุกคนอ่า อันนี้อย่างที่เอฟเคยบอก ใส่บัตรประกัน อืมบัตรประกันมากมายดูสิเป็นคนมีประกันเยอะมากเลยงงตัวเองเหมือนกันเนี่ยจะประกันอะไรกันเยอะแยะเนี่ยไม่เข้าใจ กลัวตาย <laughs> กลัวตายเออประกันเยอะแยะไปหมดเลยก็แบบต้องพกไว้นะถ้าใครมีความความรู้ด้านประกันน่ะเอฟถามหน่อยว่าเราจำเป็นต้องพกบัตรประกันติดตัวไหม หรือยังไง คือไม่พกได้ไหมอ่ะมันมันค่อนข้างเยอะอะแล้วมันแบบกินที่มากเลยอ่ะ น้องหุ่นยนต์พยายามจะออกมาทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่า เดี๋ยวรอน้องไปก่อน อ่ะ คือมันเยอะมากเลยแล้วมันกลายเป็นว่ามันกินที่อ่ะทุกคนเออเอฟซึ่งเอฟไม่แน่ใจว่าเราควรแบบพกติดตัวไว้ไหมเอฟก็พยายามพกไว้เผื่อแบบ เกิดอุบัติเหตุ เขาจะได้รู้ว่าแบบเออฉันมีประกันนะติดต่อบริษัทประกันให้ฉันทีอะไรอย่างเงี้ย นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกบัตรรถไฟฟ้าอ่ามีบัตรเครดิตหนึ่งใบ บัตรรถไฟฟ้านู่นนี่นั่นแล้วก็มีหลงเงินมูเตลูอยู่ในนี้อีกอันนึงด้วย แยกกันนะแล้วก็บัตรแบบสะสมแต้ม นิดหน่อย นะคะก็เป็นอันที่ นี่ด้านในเป็นแบบนี้ น่ารักเออ แบบจะบอกว่าหนัง Epsom อ่ะ คือตัวเนี้ยมันทำจากหนัง Epsom ใช่ไหมเหมือนกับตัว Silk in Wallet เออทีเนี้ยมันทนมากเลยอ่ะคือ ไม่มี wear and tear ใดๆเนี่ย ทุกคนดูสิเอฟแบบไม่ได้รักษามันด้วยนะเอฟก็โยนโยนใส่ในกระเป๋าไปอ่ะ อืม มันดีมากเลยจริงๆสำหรับใครที่มองหา เอส แอล จี เครื่องหนังชิ้นเล็กที่แบบ ราคาไม่สูงมากได้ลุคแบบ Hermes คุ้มค่าการใช้งานก็แนะนำนะคะแต่ว่าแนะนำเป็นในหนัง Epsom เป็นพิเศษนะเพราะว่าหนังเนี่ยมันทนมากเลยอะเออ นะแบบไม่ต้องระวังอะนะคะอ่ะชิ้นต่อไป เป็น แอล วี Clay นี่ Multi Color ใส่เหรียญไว้เหรียญเยอะมากๆหนักมากตอนนี้ อืม หนักมากจริงๆสะสมเหรียญหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนี่ก็ใช้ใส่เหรียญนะทุกคนคือเป็นอันที่แบบเยินมากแล้วอ่ะเออแล้วก็เลยแบบใช้อันนี้แหละเพราะว่า เอฟมีอีกอันนึงที่เป็นสีขาวใช่ไหมอันนั้นมันจะแบบดูแบบบอบบางอะไรอย่างเงี้ยอันนี้สีดำแล้วก็แบบหนังข้างๆเน่าแล้วจากการที่เอฟเช็ดด้วยผ้าเปียกเดตตออย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ต้องแคร์มากแล้วกับมันอะไรเงี้ยคือแบบมีไว้ใช้จริงๆอันเนี้ย เนาะคุ้มมากนะคะ อันต่อไปที่ช่วงนี้เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือ ไม่ใช่ถุง Hermes <laughs> อันนี้เป็นถุงใส่กุญแจของน้องพี่โคตินนี่แหละ เอามาใส่นี่สเปรย์แอลกอฮอล์มีทั้งที่เป็นสเปรย์น้ำ อันนี้เป็น food grade ด้วยนะ เออ เอาไว้ฉีดช้อนส้อมได้ อ่า แล้วก็ มีอันที่เป็นเจล อ่า เตรียมพร้อม เอาหมด จริงๆต้องมีเป็นแอลกอฮอล์ pad ด้วยอะเอาไว้เช็ดโต๊ะเวลาแบบไปร้านอาหาร <laughs> พร้อมปะ แล้วมีเรื่องฮาวันหนึ่งคือ ไปนั่งกำลังจะนั่ง Starbucks ใช่ปะแล้วแบบ แล้วเอฟก็คือโต๊ะมันสะอาดแหละ เออ แต่เอฟก็เอาแอลกอฮอล์ pad เนี่ยหยิบขึ้นมาแล้วก็เช็ด เช็ด เช็ด เช็ดโต๊ะนะ เออ เมื่อก่อนไม่เป็นนะ พอหลังจากโควิดเนี่ยแหละก็เลยเริ่มแบบรู้สึกเป็นแบบวิตกจริต ก็เช็ดเช็ดเช็ดไป น้องพนักงาน Starbucks ก็น่ารักมากวิ่งมาแล้วก็บอกว่าผมเช็ดโต๊ะให้ไหมครับอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบน้องเขาแบบตกใจว่าแบบเฮ้ยโต๊ะไม่สะอาดหรออะไรอย่างเงี้ย เอฟบอกว่าอ๋อเปล่าค่ะพี่แบบเช็ดแอลกอฮอล์ <laughs> น้องก็ขำแล้วก็เดินจากไป คงแบบอีนี่บ้าเนอะ <laughs> เนี่ย อ่า อย่างที่แบบจะท้ายสุดแล้วอะ เป็น AirPods นี่ทุกคนได้เป็นแบบ เคสซิลิโคนแบบบางสีชมพูอ่อนมานะ น่ารักมากเลยอะ เออ มันก็แบบเทียบเคยรีวิวว่าแบบมันกินที่ใช่ไหมพวกเคส AirPods อะ แล้วก็มีแบบด้านในเป็นตัวหูเอฟก็ใส่เป็นซิลิโคนสีชมพูไว้ด้วยนะ เข้าเซ็ตน่ารัก พร้อมกับไอตัววิงวิงข้างบนเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นตัวแม่เหล็กกันฝุ่นอะซึ่งเอฟไม่รู้ว่าแบบ กันได้จริงหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่แค่รู้สึกว่าติดเข้ามาเข้าเซตกันแล้วแบบมันน่ารักอะมันดูชมพูชมพูไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครหาเคส AirPods แบบแบบบางแบบเนี้ยบางมากเลยนะ เอาจริงใส่ได้ในทุกกระเป๋า เออ เดี๋ยวเอฟลิงก์ไว้ให้ที่เอ่อ comment section ด้านล่างนะคะ ก็ เอ้ย ไม่สิ ต้องลิงก์ไว้ใน description box เนาะ เออ เดี๋ยวเอฟลิงก์ไว้ให้นะ มีหลากหลายสีน่ารัก แล้วก็ตัวซิลิโคนที่เป็นแบบจุกตัวนี้ด้วย เอาไว้ทำให้แบบ ทำให้ใส่หูแล้วสบายมากขึ้นนะ เพราะว่า ความที่ AirPods อะ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาก่อน มันเป็นแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวนะ จะเห็นไหม คือมันเป็นแบบนี้ เออ แล้วมันแข็งใช่ไหม เวลาเราใส่เข้าไปในหูอะค่ะ ก็เอฟจะเจ็บหูง่ายเนาะ เอฟก็เลยใส่ไอตัวซิลิโคนตัวนี้เข้าไป มันก็ช่วยให้แบบเจ็บหูช้าลง ไม่ได้ช่วยให้ไม่เจ็บนะ เจ็บช้าลงคืออยู่กับมันได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็เป็นเซตกันสีชมพู น่ารัก จริงๆเหมือนแบบ จริงๆจะไม่ใช่คนแบบหวานแหววนะ แต่ว่าแบบเวลาเห็นสีชมพูประมาณเนี้ย ก็จะชอบ เออ นะ อ่ะ จะหมดแล้ว อันนี้ขยะไม่เกี่ยว <laughs> เอาออก น่าอายจังเลย อีกอันนึงคือ สีผึ้งแม่เลียบ <laughs> สีผึ้งแม่เลียบ เออ ถ้าใครแบบมีปัญหาปากลอก ปากเบิร์น แบบเอฟเนี่ย เป็นคนปากลอกง่ายมาก ไม่เข้าใจเหมือนกัน แนะนำเลยทุกคนเอาจริงสีผึ้งแม่เลียบอันกระปุกละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทแล้วแต่ร้านนะ ดีมากจริง คือทาไว้ก่อนนอนนะคะ แบบเคลือบๆไว้นิดนึงอะแล้ว ตื่นเช้ามาก็แบบถูๆออกนิดนึง เพราะมันจะติดๆเหนียวๆนิดนึงนะ แล้วทีเนี้ยปากหายลอกเลยทุกคน แต่ว่าสีกลิ่นอะ อาจจะแบบถ้าคนไม่ชอบน้ำอบไทยอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบตกใจกับกลิ่นนิดนึง อืม แต่เอฟแบบ ชอบไง เออ หรือชินแล้วก็ไม่รู้อ่ะ ดีมากจริง เป็นแบบของโบราณโบราณที่เราควรแบบ อนุรักษ์ไว้แม่เลียบ <laughs> นะ ดีมากอันนี้ชอบ แล้วราคาถูกด้วย อืม อย่างสุดท้ายก็เป็นประแจรถ <laughs> กุญแจรถ น้องกะทิ เอ้ย เพิ่งเปิดตัวน้องกะทิไปนะ เดี๋ยวไว้จะมาทำรีวิวน้องกะทิในแบบหลากหลายอิริยาบถของน้อง นะคะ ก็ น้องกะทิจะเป็นเหตุผลที่เอฟอาจจะไม่ได้ทำ unboxing กระเป๋าไปอีกหลายเดือน <laughs> คือต้องแบบเก็บตังค์กลับมาก่อนนะ เออ น้องกะทิใช้เงินเก็บหมดเลยอ่ะ เออ นะ นะคะ ก็หมดแล้วสำหรับ What's in my bag นี่ ด้านในก็อย่างที่เคยบอกว่าลองถุงผ้าไว้นะ เดี๋ยวพอได้ organizer มาปุ๊บก็คงไม่ต้องใช้ถุงผ้าแล้วแหละ เนาะ นี่ น่ารัก อ่า ก็ หมดแล้วสำหรับของที่เอฟพกภายในหนึ่งวันนะคะ ก็ เป็นคนพกเยอะอะ เอาจริง เอ๊ะ มีความรู้สึกเหมือนอะไรหายไปปะ กรรไกรตัดเล็บฉันหายไปไหนอะ กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดเล็บ มีคนยืมกรรไกรตัดเล็บไป นึกออกแล้วว่าใคร <laughs> เดี๋ยวขอไปทวงก่อนนะ จริงๆในเนี้ยต้องมีกรรไกรตัดเล็บด้วยทุกคน อืม <laughs> หายไปไหนอ่ะ เออ น่าจะใช่มีคนยืมไปแล้วยังไม่คืน อืม ต้องจัดการ <laughs> โอเคค่ะ ไว้ เดี๋ยวคลิปหน้านะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆวันๆหนึ่งก็พกประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายหรอก ถ้าเกิดมีวันไหนแบบพกอะไรแปลกๆ เราจะมาแชร์ให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ